สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาที่ วัดท่าช้างนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม มากราบพระอาจารย์นะคะ แล้วก็ จะมาขอตัวเลขโชคลาภกับแม่ ตะเคียนนะคะ แม่ตะเคียนนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมากราบพระก่อนนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นองค์พระที่ แกะสลักนะคะ เป็นหินนะคะ แกะสลัก สวยงามมากนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ๊ตังจะพาท่านผู้ชมไป ที่แม่ตะเคียนนะคะ อันนี้เป็นบริเวณวัดนะคะ ฟ้าดอกไม้สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็เป็นอ องค์พระศิวลีนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอพรโชคลาภ กันนะคะว่าวันนี้ เราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะคะ ที่แม่ตะเคียนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ๊ตังจะพาท่านผู้ชมไปที่ แม่ตะเคียนนะคะ เจ๊ตังเคยพาท่านผู้ชมมาครั้งหนึ่งนะ มาขอ แม่ย่า แม่ตะเคียน นะคะ แม่ย่าปานีเด้เนาะซื้อเพิ่นเนาะ แม่ย่าปานีนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายท่านผู้ชมดูนะคะ
ก่อนที่จะไปขอตัวเลขโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะกราบพระก่อนนะคะ กราบพระแล้วก็จะไปขอตัวเลขโชคลาภกับ แม่ปราณีนะคะเผื่อเราจะ โชคดีในงวดนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมก็รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะจุดธูปนะคะ แล้วก็จะไปขอพรโชคลาภ กับ แม่ปานีนะคะท่านผู้ชม มีคนโชคดีอยู่ประจำงวดที่แล้ว
มีหลายอยู่เด้
บ่ ฮะ โชคดีอยู่บ่ค่ะงวดว่าหัน เขาเจ้าคือว่ามีคนโชคดีอยู่
โชคดีหลายอยู่ตัวหักโชคหน่อยๆนึงผู้นี่
โอ
ผม้เทิงคาแหม
ผู้ใดบอกแม่เจ้าแม่เพิ่นบอก แม่ตะเคียนบอก
ว่าจากหมูเขาเจ้าเบิ้งเขาเจ้าไปซื้อก็ซื้อเขาเขียนเขาเจ้าเป็นผู้เขียนให้หมู
เพิ่นเห็นอยู่ใส่
เขาเจ้าบ่เห็นอยู่นี่บ่
โอ
เขาเจ้ามาตะหมิ่นไปซื้อแม่แต่บ้านเฮา
้ ผู้ใดเขียนให้หมู่
เออวันนี้ล่ะเขียนให้หมู
เอาบ่เจ้าเห็นอยู่ใส่
เป็นผู้เขียน
โอ้
ก็ได้ซื้อน้ำหมูเขาเจ้าซื้อเขียนเอาน้ำเขาเจ้าซื้อ
โอ้ บ่ค่ะ
บ่ได้มามือมือวันพระบ่ได้มายำแรงจะมาเอายำแรงไหม
เขาจะมาเอาตอนใดสุดปกติ
เขาจะมาสองทุ่มผลเด้อ
โอ้เฉพาะกลางเว้นเงียบเนาะ
ซึ่งพยาบาลบ้านน้องไผ่ จะเงียบแล้ว
แต่บ้านใดเขาเจ้ามักมาเอา
บ้านน้องไผ่
เขาเจ้าเคยโชคดีมันบ่เนี่ย
หมู่สิบสามนั่นเขาเจ้าเคยโชคดี
งวดที่แสดงว่างวดก่อนนั่นแต่แรกๆก็โชคดีบ่
โชคดีเขาหลายคนเขาเจ้าได้เป็นบางคนไหม
ที่เอาเพิ่นมาแต่แรกที่เซิร์นเพิ่นมาแต่แรกงวดอันนี้งวดที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่สอง
อันนี้งวดที่สอง
งาน
งวดแรกก็ได้งวดที่สองก็ได้ป่ะค่ะ
งวดแรกก็ได้ครับว่าหลายได้หน่อยๆคนมันมันก็เห็นแต่เขาเห็นเนาะ
โอ้
งวดนี้ได้หลายคนอยู่งวดนี้
งวดนี้ได้หลายคนบ่
หลายคน
ว่าอยู่ได้ยิน
ตอนนั้นได้เครื่องคานึงเนาะมันได้ได้หน่อยบาท
เออเลขเลขมันอันนั้นเนาะ
ผู้ผู้อยากซื้อความมันเราได้เครื่องคาเขาก็ถอยสินะ
อืม อืมเขาอยากซื้ออยู่แต่ว่าได้เครื่องค้าเขาเลยบ่เอาเนาะ
เครื่องคาเขาก็ถอยเขาบ่เอาซุ่มเอาก็ได้หน่อยๆ
แต่ว่าตัวเลขอะเจ้าแม่เพิ่นนี่แหละเนาะให้เนาะ
เอาไปตั้งนี้ละแต่แม่เขานี่ละแต่ว่าเขาเจ้าก็บอกว่าไปใส่เขาเจ้าก็ซื้อซุ่มเขาเจ้ามาเอาไหม
อืม ค่ะ
แต่ว่าซื้อซื้อเขาเจ้า
งวดนี้ได้ฟังฟังเบิ่งได้ตัวใดเขาเจ้าว่า
ท่านไหนมีหรอกงวดนี้ท่านไหนว่าแล้วเขาเจ้าท่านไหนมาอุ้ยลูกลูกลูก
แม่นบ่ มันมันมันเพิ่งจะอันนั้นเนาะ
แต่แต่เป็นบุคคล
เจ้าได้มักตัวใด
งวดนี้บ่บ่มักเขาได้มักอยู่
บ่ อ่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
มักเลย ค่ะ
โชคให้มานเด้องวดนี้เด้อ
ค่ะพูดว่าในท้อ
จ้ะ ฮะ
ไม่นุ่ม
เป็นอะไรครับ ฮะ น้องอะไรครับ น้องอะไร ฮะ
เป็นผู้เขียนให้หมู่ซื่อๆเนาะ
โชคดีอยู่บ่ค่ะงวดว่าหัน เขาเจ้าคือว่ามีคนโชคดีอยู่
โชคดีหลายอยู่ตัวหักโชคหน่อยๆนึงผู้นี่
โอ
ผม้เทิงคาแหม
ผู้ใดบอกแม่เจ้าแม่เพิ่นบอก แม่ตะเคียนบอก
ว่าจากหมูเขาเจ้าเบิ้งเขาเจ้าไปซื้อก็ซื้อเขาเขียนเขาเจ้าเป็นผู้เขียนให้หมู่
เพิ่นเห็นอยู่ใส่
เขาเจ้าบ่เห็นอยู่นี่บ่
โอ
เขาเจ้ามาตะหมิ่นไปซื้อแม่แต่บ้านเฮา
้ ผู้ใดเขียนให้หมู่
เออวันนี้ล่ะเขียนให้หมู่
เอาบ่เจ้าเห็นอยู่ใส่
เป็นผู้เขียน ก็ได้ซื้อน้ำหมูเขาเจ้าซื้อเขียนเอาน้ำเขาเจ้าซื้อ
โอ้ บ่ค่ะ
บ่ได้มามือมือวันพระบ่ได้มายำแรงจะมาเอายำแรงไหม
เขาจะมาเอาตอนใดสุดปกติ
เขาจะมาสองทุ่มผลเด้อ
โอ้เฉพาะกลางเว้นเงียบเนาะ
ซึ่งพยาบาลบ้านน้องไผ่ จะเงียบแล้ว
แต่บ้านใดเขาเจ้ามักมาเอา
บ้านน้องไผ่
เขาเจ้าเคยโชคดีมันบ่เนี่ย
หมู่สิบสามนั่นเขาเจ้าเคยโชคดี
งวดที่แสดงว่างวดก่อนนั่นแต่แรกๆก็โชคดีบ่
โชคดีเขาก็หลายคนเขาเจ้าได้เป็นบางคนไหม
ที่เอาเพิ่นมาแต่แรกที่เซิร์นเพิ่นมาแต่แรกงวดอันนี้งวดที่เท่าไหร่ฮะ
งวดที่สอง
อันนี้งวดที่สอง
งาน
งวดแรกก็ได้งวดที่สองก็ได้ป่ะค่ะ
งวดแรกก็ได้ครับว่าหลายได้หน่อยๆคนมันมันก็เห็นแต่เขาเห็นเนาะ
อ๋อ
งวดนี้ได้หลายคนอยู่งวดนี้
อืมงวดนี้ได้หลายคนบ่
หลายคน
ว่าอยู่ได้ยิน
ตอนนั้นได้เครื่องคานึงเนาะมันได้ได้หน่อยบาท
เออเลขเลขมันอันนั้นเนาะ
อุ้ยกูอยากซื้อความมาแล้วได้เครื่องคาเขาก็ถอยเองสิไหม
อืม อืมเขาอยากซื้ออยู่แต่ว่าได้เครื่องค้าเขาเลยบ่เอาเนาะ
ได้เครื่องคาเขาก็ถอยเขาบ่เอาซุ่มเอาก็ได้หน่อยๆ
แต่ว่าตัวเลขอะเจ้าแม่เพิ่นนี่แหละเนาะให้เนาะ
เอาไปก็มีละแต่แม่เขานี่ละแต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ว่าไปใส่เขาเจ้าก็ซื้อซุ่มเขาเจ้ามาเอาไหม
อืม ค่ะ
แต่ว่าซื้อซื้อเขาเจ้า
งวดนี้ได้ฟังฟังเบิ่งได้ตัวใดเขาเจ้าว่า
ท่านไหนมีดอกงวดนี้ท่านไหนว่าละเขาเจ้าท่านไหนมาอุ้ยลูกลูกลูก
แม่นบ่ มันมันมันเพิ่งจะอันนั้นเนาะ
แต่แต่เป็นบุคคล
เจ้าได้มักตัวใด
งวดนี้บ่บ่มักท่านไหนมักอยู่
บ่ อ่าขอบคุณหลายๆค่ะ
มักเลย ค่ะ
ให้โชคให้หมานเด้องวดนี้เด้อ
ค่ะพูดว่าไม่ท้อ
จ้า <laughs> ท่านผู้ชมก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับเจ๊ตังนะคะ เผื่อท่านผู้ชมจะมีโชคลาภหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นเนาะ ค่ะเดี๋ยวเจ๊ตังสิปักธูปสักก่อนเด้อค่ะเด้อ สาธุเดิม แม่ปราณีนะคะ ขอตัวเลขโชคลาภให้กับเจ๊ตังแล้วก็แฟนช่องของเจ๊ตังด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามานะคะก็ มองแล้วก็ส่องไปพร้อมกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเพื่อท่านจะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภก็เป็นได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นจุดแรกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบริเวณที่เจ๊ตังถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เจ๊ตังมองเห็นเป็นตัวเลข ห้าสี่นะคะ ท่านผู้ชมมองเห็น เป็นเลขไหนก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะท่านผู้ชมเจ๊ตังมองเห็นเป็นตัวเลขห้าแล้วก็ มีเลขสี่ค่ะ มีห้ามีสี่นะคะท่านผู้ชม ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นเลขธูปนะคะที่จุดขอพรขอตัวเลขโชคลาภนะคะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะก็ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมเป็นเลือนลางนะคะ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนน้อนี่ เจ๊ตังไม่มั่นใจเลยนะคะว่ามันเป็นตัวเลขตัวไหนนะคะ เท่าที่มองนะคะเท่าที่มองก็เป็น เอ่อถ้ามองเป็นเผินๆผ่านๆนะคะก็ก็คือไม่มั่นใจแล้วก็ไม่ชัดเจนนะคะจะเป็นตัวเลขสอง น่าจะเป็นสองศูนย์เจ็ดนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขสองศูนย์เจ็ด ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนเนาะค่ะ
ท่านผู้ชมก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับเจ๊ตังนะคะ เผื่อท่านผู้ชมจะมีโชคลาภหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นเนาะ ค่ะเดี๋ยวเจ๊ตังสิปักธูปสักก่อนเด้อค่ะเด้อ สาธุเดิม แม่ปราณีนะคะ ขอตัวเลขโชคลาภให้กับเจ๊ตังแล้วก็แฟนช่องของเจ๊ตังด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามานะคะก็ มองแล้วก็ส่องไปพร้อมกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเพื่อท่านจะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภก็เป็นได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นจุดแรกเนาะค่ะเนาะ
ตัวแรกเป็นเลขสองนะครับ ตัวที่สองเป็นเลขศูนย์นะครับ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขศูนย์หรือเปล่าครับ ถ้ามอง
อันนี้เป็นบริเวณแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะตั้งที่ท้ายให้เบิ่งท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นเป็นตัวเลขก็ได้เนาะ คันไผอยากมีดวงมีโชคนะคะก็ก็ต้องตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อค่ะถึงจะอยู่ใกล้หรือไกล ก็อาจจะโชคดีได้นะคะ
ก็ได้ตัวเลขเป็นเลขเป็นเลขสองศูนย์นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ถ่ายที่แม่ตะเคียนปราณีที่วัดท่าช้างนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาส่องตัวเลขโชคลาภก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีดวงมีโชคนะคะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เจ๊ตังด้วยนะคะ โชคดี